อาชีพนี้ไม่เหมาะกับคนกลัวหีครับ เอ้ยไม่ใช่ คนกลัวผีครับ จอดนอนเปลี่ยวๆเลยนะคืนนี้ข้างทางครับผม นี่เลย คืนนี้จอดนอนนี่ฮะ ข้างๆโกดังร้างนะ ดู เมื่อกี้ตกใจเลยทุกคน เดินยืนหันซ้ายหันขวาอยู่ เดี๋ยวให้ดูนี่ นู่น หันไป ไม่เหมือนเงาคนยืนพนมมืออะ ตอนแรกนึกว่าผู้หญิงนึกว่าข้างหลังก็เป็นผมยาวๆ หันซ้ายขวาแฟบถึงก็ขยี้ตาเลยเมื่อกี้แล้วเงาในกล้องมันสว่างนะ แต่ถ้ามองตาจริงมันจะเป็นแบบนี้นี่ แล้วมันเป็นเงาแบบนั้นอะ ผมก็ โอ้โหรีบไปหยิบไฟฉายมาส่องเลยกะว่าถ้าเอาให้ชัดเจนเลยถ้าเจอจะย้ายรถ <laughs> ถามว่ากลัวไหม เออถ้ายังไม่หลอก ก็ไม่กลัว แต่ถ้าหลอกกลัว นะ แต่ว่า ไม่ไม่มีอะไรฮะผมก็มีของอยู่บนรถนะบางคนถามว่า จอดนอนเปลี่ยวๆแบบเนี้ย จอดนอนเปลี่ยวๆข้างทางแบบเนี้ย กลัวบ้างไหมมีคนมาปล้นผมก็ไม่กลัวหรอกผมก็มันก็ต้องมีติดรถกันบ้างอะนะก็คู่กายผมก็ติดตัวประจำเลยไม่เคย พูดง่ายไม่เคยละเข้าห้องน้ำอาบน้ำก็เอาไปด้วยครับก็มีอยู่จุดสองห้อยอะ ขนาดจุดสี่เก้า ถึงป่าวะ ไม่รู้ไม่รู้ถึงป่ะก็คิดว่าคิดว่าน่าจะถึงอยู่แหละครับน่าหนาจุดสี่เก้าแต่ว่ายิงได้ทีละนัดนะสองนัดไม่ได้ครับหมดแรง ถ้าสองนัดต้องเว้นวรรค นี่ฮะ บรรยากาศ เพิ่งรับงานเสร็จครับคานมานอนตรงนี้ล่ะ ไม่มีใครจอดเป็นเพื่อนเลยเงียบกริบ นี่มันโกดังร้างเปล่าวะ เสียงอะไรวะ ฮะตัวอะไรทุกคน ตัวอะไรอ่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะวะ เริ่มขึ้นรถดีกว่าป่ะเดี๋ยวจุดสองห้อยเอาไม่อยู่ บางครั้งก็มีบ้างฮะอยู่นอกเมืองรับงานชั่วโมงหมด เช็คดูปั๊มข้างหน้าไปไม่ทันแล้ว อีกตั้งร้อยเก้าสิบไม้อะร้อยห้าสิบโลได้มั้งครับปั๊มหน้าน่ะชั่วโมงไม่พอละรับงานเสร็จก็เลย จอดนอนตรงนี้แหละรู้ว่ามันจอดได้นะแต่ว่าก็เงียบดีครับเงียบสงบดีอากาศคืนนี้ก็สิบองศาณตอนนี้นะแต่ว่าตกดึกอาจจะเย็นเย็นกว่านี้ครับ เงียบสงบกินข้าวเสร็จนอนดูหนังสบายพรุ่งนี้เช้ามืดออกครับ ออกไปส่งงานนะ ยังดีไฟเจ้าชาไทยก็ สว่างหน่อยกลางคืน นอนข้างป่าช้าก็เคยนอนมาแล้ว แต่เป็นเพราะไม่รู้นะ ถ้ารู้ไม่นอนหรอก มันรู้ตอนเช้า มันเพิ่งสว่าง <laughs> แม่งมืดตึ๊บเลยไปจอดนอน <laughs> ถ้าเริ่มได้ยินเสียงกอกๆแกกๆเนี่ย ถ้าหูไม่ดีหรือวันไหนเหนื่อยๆแล้วหูแบบแว่วๆนะ เอ่อ ก็ให้สตาร์ทรถครับ เพราะว่าเสียงรถมันจะกลบเสียงรอบข้าง แล้วก็สั่นหัวเรานิดนึงนะ ก็ทำให้เราแบบนอนได้ ผีหลอกก็ไม่น่ากลัวหรอกครับ อย่างน้อยก็ยังเหลือรถอ่ะ เอาไปไม่ได้อะผู้หญิงหลอกก็น่ากลัวครับ บางทีหมดทั้งรถหมดทั้งเงินนะ ไม่เหลืออะไรเลยฮะ